โดยภายในงานครับสาธุชนผู้มีบุญได้พร้อมใจกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรม เตรียมความพร้อมของใจที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อใจของทุกท่านสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้วครับ ก็ได้พร้อมใจการประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรประภาพรคล้ายสุบรรณ กัลยาณมิตรจันดีหน่อแพนคำ กัลยาณมิตรเพชรสวรรค์อุ่นแพงศรี และกัลยาณมิตรไคศรีอเลน เป็นประธานนำกล่าวครับ จากนั้นได้เป็นพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อสละความตระหนี่ออกจากใจ และร่วมกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์เพื่อสั่งสมเสบียงบุญ พร้อมทั้งรับพรพระเป็นภาษาบาลีเพื่อตั้งผังสำเร็จ และอุทิศส่วนกุศลนะครับให้แด่บุคคลอันเป็นที่รัก จากนั้นในช่วงภาคบ่ายครับ เข้าสู่ช่วงเวลาของการประกอบบุญญกริยาจากปฏิทานามัย คือบุญที่สำเร็จด้วยการอุทิศบุญกุศล นั่นคือพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยประธานนะครับได้นำกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุล จากนั้นมีการจุดเทียนธูปนะครับบูชาพระรัตนตรัย ตามด้วยการจุดเทียนธูปด้านหน้ารูปภาพของผู้วายชน โดยท่านประธานนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรประภาพรคล้ายสุบรรณ กัลยาณมิตรจันดีหน่อแพนคำ กัลยาณมิตรเพชรสวรรค์อุ่นแพงศรี และกัลยาณมิตรไคศรีอเลน จากนั้นผู้มีบุญนะครับเดี๋ยวร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าคณะสงฆ์ คณะสงฆ์กล่าวพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ ตามโดยสาธุชนผู้มีบุญร่วมกันถวายจตุปัจจัยเทธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นนะครับพระบัณฑิตปัญญาโพได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนา พร้อมทั้งกล่าวสมโภชนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาร่วมกันสั่งสมบุญในครั้งนี้ ซึ่งทุกท่านนะครับแม้ว่าตัวจะอยู่ไกลถึงต่างแดนแต่ใจก็ไม่เคยห่างวัดห่างบุญ แล้วก็ยังคงแน่นแฟ้นในพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย อนุโมทนาบุญนะครับสำหรับผู้มีบุญที่ได้ร่วมกันประกอบบุญญกริยาครับ